สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะทำคลิป คิว แอนด์เอ
คิว แอนด์ เอ
ก็หลังจากที่เราสองคนใช่ว่าลงเอ่อ ask ไปใน ไอ จีว่าแบบ
คำถามไปใน ไอ จี นะคะ
ใช่แบบมีใครสนแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากรู้อะไรกับพวกเราบ้าง
เริ่มที่คำถามแรกกันเลยไหม คำถามแรกก็คือ อายุเท่าไหร่ เอ่อพาวสิบเจ็ดแต่ว่าเดือนหน้าจะสิบแปดแล้วนะคะ
ค่ะโพสิบหกเดือนหน้าเดือนอีกสองเดือนสิบเจ็ดก็โพเกิดศูนย์สี่พี่เฮาเกิดศูนย์สาม
อีกสองเดือน เราห่างกันแค่ปีเดียวนะคะ
ใช่แล้วก็พี่เพิร์ดศูนย์สอง
เพื่อใครรู้เราเป็นพี่น้องกัน เราเป็นพี่น้องกัน
<laughs>
เรียนอยู่ชั้นไหนพาวเพิ่งจบมัธยมนะคะกำลังจะเข้ามหาลัยอีกสองสามเดือนมั้งประมาณนั้นสองสามเดือน
เขาก็กำลังจะขึ้นปีสุดท้ายเยียสิบสามค่ะก็คือเท่ากับมหก
ไปเรียนนอกตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
คือพอไปก่อนแต่ว่าไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ประมาณสิบสี่สิบห้ามั้ง
มสามป่ะ
ใช่ประมาณนั้น
เอ้ยมสองมสองมสาม
ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันประมาณนั้นนะคะ
พาวไปตอนมันคือปีสองศูนย์หนึ่งเก้าก็คือตอนนั้นอยู่มสี่ค่ะเรียนเรียนไม่เรียนมสี่ไปแค่เดือนเดียวประมาณเดือนสองเดือนแล้วก็ไปอังกฤษ กิจวัตรประจำวัน จริงๆกิจวัตรประจำวันของเราเวลาไปโรงเรียนก็คือคล้ายๆกับทุกคนที่เวลาไปโรงเรียนทั่วไปป่ะใช่ไหม
ใช่ก็ทั่วไปแต่เราแค่แบบหลังเลิกเรียนเราไม่ค่อยเราไม่ได้เรียนพิเศษ
ก็คือคือเราพวกเราอยู่ boarding school ก็คืออยู่หอนะคะก็คือตื่นก็แบบกินกินข้าวไปเรียนเรียนเสร็จก็แล้วแล้วก็วันไหนจริงก็แบบ
เขาคือบางวันอะบางวันเข้าบ้างเยอะมาก
เล่นกับเพื่อนไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น
เอาเพื่อนออกไปเล่นไปกินข้าวไป park บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นแต่ว่าถ้าวันไหนเราแบบมี passion หน่อยก็จะออกกำลังกายที่หอนะคะแต่ว่าค่อนข้างจะหายากช่วงหลัง
ก็อ่านหนังสือทำการบ้านทั่วไป
ที่จะบอกว่าคือเล่นกับเพื่อนที่หอนะจะนอน
ใช่ก็ดูหนังดูซีรีส์อะไรพวกนั้นนะใช่
อืมทำอะไรทั่วไปค่ะรีวิวทั้งสามคน
วีรกรรม
แล้วก็วีรกรรมมีวีรกรรมที่ทำอะไร เรารู้สึกว่าพี่เพิร์ดเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนมีสองบุคลิกที่มันแบบขัดไม่ใช่ขัดแบบตรงกันข้ามกันอย่างแบบชัดเจนคือเหมือนแบบบางทีพี่เพิร์ดจะเป็นคนที่มีความคิดแบบผู้ใหญ่มากๆคือถ้าอยู่ในโหมดที่แบบจริงจังพี่เพิร์ดจะจริงจังมากแล้วก็เป็นคนที่แบบ
อืม จริงจังใช่
strict แล้วก็เป๊ะมากถ้าสมมติแบบเรื่องงาน
perfectionist อะไรเงี้ย
เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นทำคุกกี้กันอะไรอย่างเงี้ยปกติพี่เพิร์ดจะเป๊ะมากแล้วก็จัดการทุกอย่างแต่ว่าถ้าอยู่ในโหมดที่แบบเด็กเขาเรียกว่าอะไรพี่เพิร์ดจะงอแงมากแบบเป็นคนที่งอแงจริงๆอะแล้วก็เหมือนจะเด็กกว่าแบบพวกเราในมุมนั้น
เออ ใช่บางที
แบบ feel เขาเรียกว่าอะไรอะ feel แบบงอแงอะไรนั้นร้องไห้หาพ่ออะไรประมาณนั้นพี่เพิร์ดเป็นอย่างนั้น
พี่พาวคือจริงพี่พาวอ่ะ <laughs> คือจริงว่าแบบนี้คนเป็นคนที่มีเหตุผลมาก
พอดี เฮ้ยจริงจริง
ใช่คือจริงๆเป็นคนมีเหตุผลแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบคนที่ให้คำแนะนำได้เยอะมากในแบบทุกเรื่องเลยนั่นแหละไม่รู้พูดอะไรนะก็ประมาณนั้น
อืมส่วนเพร์ลเพร์ลเป็นคนที่แบบชิลๆคือเพร์ลเป็นคนเป็นข้อดีนึงเพราะว่าคือเพร์ลเป็นคนชิลๆเหมือนแบบสมมติอย่างพาที่เพิร์ลอะไรอย่างเงี้ยจะมีเรื่องคิดเรื่องเครียดอะไรเยอะมากแต่เพร์ลเป็นคนไม่ค่อยคิดเท่าไหร่หมายถึงว่าจะก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียแต่ว่าข้อดีก็คือแบบเราคิดมากๆเราแบบระบายหรือเล่าให้เพร์ลฟังอะไรอย่างเงี้ยเพร์ลก็จะแบบเหมือนพูดกับเราในแนวที่ทำให้เราสบายใจว่าแบบเออจริงบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องคิดอะไรขนาดนั้นก็ได้คือเหมือนเพร์ลจะไม่ได้เป็นแบบคนให้คำปรึกแบบเพร์ลจะแบบไม่ได้ให้คำปรึกษาแต่ว่าแบบคือพออยู่กับเพร์ลมันจะสบายใจแล้วมันก็จะหายไปเองแบบเรื่องที่เครียดอะไรมันจะหายไปเองด้วยความที่เป็นคนชิลๆของเพร์ลอะไรประมาณนั้นนะคะตีกันบ่อยไหมคะ
อืมอืม อืม ตีกันบ่อยไหม
จริงๆมันเพราะว่าเราโตขึ้นแล้วมันคือแบบเอาจริงๆคือตอนเด็กๆอะเราก็มีตีกันบ้างคือตอนเด็กทะเลาะกันบ่อยแต่ว่ามันก็จะมีลงไม้ลงมือบ้างแต่ว่าเหมือนพอเราโตขึ้นแบบตอนนี้โตขึ้นแล้วส่วนใหญ่มันก็จะใช้ปากมากกว่า
อืม <laughs>
ใช้แบบทางวาจาไม่ไม่ได้ไม่ไม่มีการไม่มีการตีแบบ
ใช่ ก็วีรกรรมอย่าเพิ่งฆ่าวีรกรรมอย่าเพิ่งฆ่าแป๊บนึงก็คือวีรกรรมวีรกรรมก่อนที่เขาถามไว้
จริงๆวีรกรรมเราด้วยกันเยอะมากแต่ว่า
คือ นึกไม่ออกใช่
ที่นึกเอาออกมันจะมีแค่ที่เด็ดๆส่วนส่วนใหญ่วีรกรรมมันจะเป็นคู่ๆแล้วอีกคนจะเป็น
อะไรนั้นมากกว่า ใช่ กับเออใช่กลายอยู่ตรงกลางแต่ว่าเราเราพบกับพี่ฮาวก่อนก็คือมันมีครั้งหนึ่งคือจำรายละเอียดไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าเผื่อทำพี่ฮาวเรียกกำเดาไหลจำได้ปะ
สารเป็นกรรมการเป็นสารกลาง อ๋อพอวิ่งอะไรสักอย่างอะ
ใช่คือนี่ก็จำรายละเอียดไม่ได้แต่ว่านั่นแหละก็คือจำได้ว่าแบบครั้งแรกที่แบบทำพี่ฮาวเรียกกำเดาไหล
ไม่แต่บอกบอกก่อนว่าจริงๆตอนนั้นเราไม่ได้ทะเลาะกันมันเป็นเหมือนอุบิเหตุอันนี้คือจำฝังใจมากคือแบบเหมือนตอนนั้นทะเลาะกับพี่เพิร์ธแล้วแบบเหมือนช่วงนั้นมันจะเป็นฮิตที่มันเหมือนพอจะไปชอล์กอันใหญ่ๆได้ปะที่แบบมันจะมีกระดานแล้วแบบชอล์ก
ที่เอาที่เอาเขียนเขียนพื้นด้วยปะที่เราใช่ไหม
เอ่ออะไรอะไรประมาณนั้นอะเป็นทุกคน
ตอนนั้นตอนเด็กมากทุกคน
ชอล์กที่มันแท่งประมาณแบบไหนไหนเงี้ยที่มันใหญ่ๆอะอืมใช่อันนั้นแหละแล้วคือเหมือนทะเลาะกับพี่เพิร์ธเรื่องอะไรไม่รู้แล้วตอนนั้นดันไปยืนอยู่ใกล้กระดานชอล์กที่บ้านพอดีแล้วด้วยความเป็นเด็กแล้วแบบมันโมโหมากหยิบชอล์กนั้นเขวี้ยงใส่หัวพี่เพิร์ธแต่โชคดีหัวไม่แตกวะไม่แตกวะไม่คือไม่แตกแต่น่าจะเกือบแตกอะพี่เพิร์ธร้องไห้ดังมากเพราะมันเจ็บมากแล้วคือเหมือนแบบเออนั่นแหละ
อืมอืมเป็นสีสี ไม่รู้ ก็คือเด็กเร็วอยู่นะ
คือเป็นเด็กเงียบๆคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งตอนนั้นคือมันจำมาถึงทุกวันนี้เพราะว่าแบบคือตอนนั้นคือพอทำไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันรู้สึกรู้สึกผิดหลังจากนั้นรู้สึกแย่แบบมันมันมันเหมือนจะร้องไห้เองเพราะว่าแบบเพราะแบบคือตอนที่เราทำเราไม่ได้คิดไงแต่แบบพอหลังจากนั้นคือแบบเห็นพี่ร้องไห้แบบหนักอ่ะ
มันรู้สึกแย่เออรู้สึก ตกใจปะ อืม อืม
เออแล้วก็เอออีกอันคล้ายๆกันทะเลาะเรื่องอะไรไม่รู้แต่ว่าจะเป็นแค่ปาไม้ปิงปองใส่พี่เพิร์ธแล้ว
ถ้าเขาอยู่เธอเหรอ อันนี้ใจจะไม่ได้อะ
พี่เพิร์ธขอโทษคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือปาไม้ปิงปองใส่พี่เพิร์ธอะคือถ้าพี่เพิร์ธแล้วพี่เพิร์ธเอามือกั้นอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนมันกั้นอย่างเงี้ยแล้วคือถ้าไม่กั้นอะคือหัวแตกแน่แน่ๆชอบอะไรในตัวกันและกันพาวกับเพิร์ล
อืม <laughs> จริงๆก็เหมือนพูดไปแล้วจริงๆก็เหมือนพูดไปแล้วปะก็ก็อย่างที่บอกว่าพี่เป็นคนมีเหตุผลนะคะให้คำแนะนำดีๆนะ
เออใช่ประมาณนี้ เพร์ลเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ
<laughs> ครินจริง
มีคนถามแบบชอบอยู่ที่ไหนมากกว่ากันแล้วก็ชอบเรียนที่ไหนมากกว่ากันเพร์ลชอบที่ไหนมากกว่า
เอ่อถ้าถามเพลนะคือเพลรู้สึกชอบที่อังกฤษมากกว่า
ส่วนพาวชอบที่อังกฤษเหมือนกันนะคะทั้งอยู่แล้วก็เรียนพออยู่แล้วรู้สึกว่าชีวิตทุกอย่างมันง่ายไปหมดอะ
อืมใช่อืม
รู้สึกว่าทำอะไรแล้วเหมือนแบบเราปลอดภัยใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย
<laughs>
สิ่งที่ชอบที่สุดที่อังกฤษแล้วก็
อวดประสบการณ์ชีวิตที่อังกฤษ
อวดประสบการณ์ชีวิตที่อังกฤษ สภาพแวดล้อมอาจจะด้วยแบบทั้งเมืองทั้งผู้คนอะไรหลายๆอย่างมันเหมือนทำให้พาวได้แบบโตขึ้นเยอะมากๆถ้าแบบเทียบกับตัวเองตอนที่ยังไม่ได้ไปแล้วก็เหมือนแบบ mindset อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนโดยที่แบบอัตโนมัติอะในทางที่ดีขึ้นนะคะทำให้คนมันรู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรโตขึ้นแล้วก็เหมือนแบบมันทำให้เราเป็นคนที่แบบดีขึ้นในขอบเขตหนึ่ง
อือฮึ ดีขึ้น คือถ้าคือถ้ายกตัวอย่างง่ายๆใช่ป่ะเราแบบสามารถแบบเป็นตัวเองได้เต็มที่อ่ะนึกออกปะ feel เหมือน feel เหมือนแต่งตัวอะไรไปเดินอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครสนใจหมายถึงถ้าอยู่ในเมืองใหญ่ๆอะนะ
อืมใช่ใช่ อืมใช่เหมือนเราได้ทำอะไรที่เราอยากที่เราอยากจะทำได้มากกว่า
โอ้ยมีอย่างหนึ่งคือมันมีวันหนึ่งแบบตอนนั้นไปลอนดอนใช่ไหมแล้วแบบคนอื่นก็คือแยกแยกกันแบบซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแบบผมก็นั่งรออยู่ใช่ไหมแล้วอยู่ดีก็แบบมีแบบใครก็ไม่รู้เว้ยเดินเดินมาหาแล้วก็แบบ
อ๋อ
เนี่ยแบบเขาก็บอกแบบเออแบบขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมคือพูดภาษาอังกฤษนะแล้วก็บอกแบบแล้วก็แบบคือตอนแรกเราตกใจมากเพราะเรานึกว่าแบบเขาจะแบบมาขอเงินหรือแบบมาพูดอะไรไม่ดีเพราะว่าอะไรเงี้ยคือตอนนี้คือหน้าแบบเปิดไปแล้วสุดท้ายก็แบบเขาพูดต่อเลยว่าแบบวันนี้แบบ
อืม อืม
อยู่แบบ look beautiful แบบมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่จะบอกว่าแบบอยู่ที่นู่นแล้วแบบทุกคนจะแบบทักทายกันด้วยการชมเยอะมากแบบทุกวันเลยทุกคนจะแบบทักว่าแบบเอ้ยวันนี้แบบ
ใช่
you สวยจังอะไรแบบเนี้ยทุกวันเลยอะ
ใช่ แบบแต่งตัวน่ารักแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมันเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบมีความมั่นใจในตัวเอง
มากขึ้น
มากขึ้นอยากเรียนต่อคณะไหนจบมัธยมมีแผนต่อมหาลัยที่ทำไมอ่านแล้วมันอ่านแล้วมัน
ต่างประเทศหรือไทยโอ๊ย อะไรค่ะจะต่อต่างประเทศหรือที่ไทย
ก็คือตอนนี้พากำลังจะต่อ Business Management นะคะ แล้วก็ต่อมหาลัยที่อังกฤษเลย
ส่วนเพร์ลก็คือจริงๆอ่ะยังไม่มี plan ลายตัวว่าอยากเข้าคณะอะไรนะคะ แต่ว่าก็เข้าที่อังกฤษแน่ๆแหละ ใช่
แล้วแล้วก็ขอบอกทุกคนก่อนว่า
แต่
คือแบบมีคนถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตที่อังกฤษมาเยอะมากๆๆๆจนเราคิดว่าคลิปนี้จะตอบไม่พอนะคะเราเลยสามารถเล่าได้แค่แบบย่อๆแต่ว่าแล้ว
ก็เลยกะจะแยกไปอีกคลิปหนึ่ง
ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่แบบเป็นคำถามที่มันแบบ specific มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
คำถามต่อไป ในอนาคตอยากทำงานอะไร
ก็ คือถ้าถามเพร์ลคือขนาดมหาลัยก็ยังแบบ <laughs> ยังก็ยังไม่แน่ใจเลยเรื่องไหมก็ นั่นแหละค่ะ ให้เป็นเรื่องของอนาคต
ส่วนพาวเอาจริงๆอ่ะเหมือนพาวคิดไว้ก็คงทำอะไรเกี่ยวกับพวก business เนี่ยแหละ ถ้าไม่ทำธุรกิจตัวเอง แบบอาจจะทำไม่รู้อะร้านขนมเหรอไม่รู้เหมือนกัน คือจริงๆพาวอยากทำพวกแบบ business ที่มันเกี่ยวกับพวกฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย ขอ passion ในการใช้ชีวิตแต่ละวันของพวกเรานะคะ คือสำหรับพาวอะเรื่อง passion ในหนึ่งวันอะของพาวคือการตื่นเช้ามันช่วยว่ารู้สึกว่าเรามีเวลาเยอะมากในหนึ่งวันแล้วก็คือพาวเป็นคนที่จะ plan ในการทำทุกๆอย่างแบบจะ plan ก่อนทั้งหมดก็จะ plan ไว้ก่อนอาจจะ plan แบบก่อนนอนอะไรเงี้ยว่าแบบวันต่อไปเราจะทำอะไรบ้างเหมือนจะแบบจัด priority ของมันแล้วก็คิดว่าจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันแล้วพอตื่นมาเนี่ยคือด้วยส่วนตัวพาวจะเป็นคนที่เหมือนแบบชอบลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เหมือนคือเป็นคนชอบทำให้ตัวเองยุ่งๆอยู่แล้วไม่ชอบแบบอยู่เฉยๆเพราะเป็นคนที่อยู่เฉยๆแล้วขี้เกียจมากจะปล่อยตัวมากก็เลยชอบแบบหาอะไรทำเยอะๆก็จะคิดไว้ว่าแบบจะทำอะไรบ้างแล้ว
เคยวางก็ทำไม่ได้
อะไรนะอะไรนะ
เคยวางเวลาไว้เหมือนกันแต่ทำไม่ได้
อ๋อ
อ่ะคำถามต่อไป
เออนั่นแหละ คำถามต่อไปอยู่ไหนแล้วอะ สีผมสีอะไร คือมีคนถามเรื่องผมค่อนข้างหลายอันสีผมสีอะไร
คือต้องบอกก่อนว่าคือสีผมเพร์ลอะมันคือสีที่กัดเองคือไม่รู้ว่ามันคือผมอะไรใช่
โฟกัสโฟกัสเอง แล้วก็สีก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
คือจริงๆข้างหน้ามันไม่ได้ตั้งใจให้มันออกมาเป็นแบบนี้แต่ก็มันก็ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว
ส่วนของพาวเขาบอกว่ามันคือสีเอิมชื่ออะไรนะ บลอนด์ประกายหม่นเขียว แต่ว่าคือรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบ
ใช่มันมันไม่ใช่แบบนั้น
มันไม่ใช่สีนั้นมันไม่ใช่สีนั้นอะก็เลยแบบใช่ทุกคนดูแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มแบบมัน fade แล้วมันก็ออกแดงเริ่มออกแดงๆแล้วนะคะ มีแบบสีผมไหนที่อยากลองทำไหม ในอนาคต
อยากลองทำอยากทำสีบลอนด์ทั้งหัวแต่คือคนเห็นใช่ไหมแบบผมผมมันเสียมากแล้วคือถ้าทำบลอนด์ทั้งหัวคิดว่าก็อาจจะไม่ work อะ
เสียไปเลย
ใช่ก็อาจจะไม่ work ก็เลยทำเก็บไปก่อน
พาวอยากทำแบบ ไม่รู้ว่าอาจจะทำ ash brown ไม่ก็ highlight blonde ทั้งหัว Why do you both bleach the same color of hair? Um, well, it's not actually the same because like I didn't bleach my hair, but she did. So like you can see the difference here.
Yeah.
Yeah, and the next one, current situation in U K ครับ คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเคสมันค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแบบ population ส่วนมากก็คือฉีดวัคซีนกันหมดแล้วนะคะ
ได้วัคซีนแล้วใช่
ก็เลยจะบอกว่าจริงๆตอนนี้แบบมีความรู้สึกว่าคนเขาไม่ได้สนใจในเรื่องแบบตัวเลขของแบบผู้ติดเชื้ออะไรอย่างนี้แบบมากเท่าไหร่
ใช่ คือเขาก็ออกไปใช้ชีวิตกันปกติแล้วเนอะ
ใช่ก็คือเหมือนเที่ยวได้ปกติอะไรอย่างนี้มันแค่จะมีพวกมาตรการต่างๆ อย่างเช่นเวลาเข้าช็อปอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบเข้า underground ขึ้น เออเนี่ยขึ้นบัส
อืมก็คือต้องใส่แมสนะคะ แล้วก็มีการเว้นระยะห่าง
อยู่ใช่
ก็คือแบบหลักๆก็คือเหมือนก็คือใช้ชีวิตปกติแล้วนะคะ
ชีวิตปกติแล้ว หนักเลย
<laughs> ถามว่ามีแฟนหรือยังคะ
ก็ <coughs> ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่มีนะคะไม่มีแฟนไม่มีคนคุย ไม่มีอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขาถามว่า what's your type ก็คือสเปคเป็นยังไง
What's your type คือจริงๆ
เอาแบบภายนอกก่อนภายนอก
ผมผม คือไม่ คือทั้งภายนอกภายในอ่ะ ไม่มีสเปคตายตัวเว้ย แบบ เออ ก็ ก็ทั่วไปอ่ะ ชอบ ชอบคนเอเชียมากกว่า แบบไม่มีสเปค เพราะว่าพอเจอ ถ้าเจอคนที่ชอบมันก็คือชอบปะวะ ก็เจอก็จบก็แค่นั้น
โอเค ส่วนของพาว คือจริงๆไม่มีแบบหมายถึงว่าแบบถ้าเวลาจะอะไรกับใคร มันไม่มีสเปคตายตัวว่าแบบต้องเป็นอย่างเงี้ย มันจะมันแค่จะมีคนที่แบบคือถ้าแบบภายนอกแค่ถ้าเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบ type type one ที่ชอบอะคือแบบฝรั่งแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ได้แบบไม่ได้จำเป็นนะว่าต้องเป็นฝรั่งอะไรประมาณนั้น รู้สึกว่าแบบคนเสียงหล่อมันมีเสน่ห์ด้วยอะไรบางอย่างที่ทำให้ดึงดูดอะ
อืม อืม
อืมแต่ว่าถ้านิสัยอะคือเหมือนชอบคนคืออย่างแรกเลยที่สำที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมากๆคือแบบต้องเป็นคนที่แบบให้เกียรติทุกคนแบบทั้งตัวเราแล้วก็แบบคนรอบข้างอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรแบบนั้นถ้ามีก็คือตัด
อืม
แล้วก็อะไรอะไม่ชอบคนเห็นแก่ตัว ไม่ชอบคนเห็นแก่ตัวแบบเอาตัวเองมาก่อนไม่คิดถึงคนอื่น ไม่มีความรับผิดชอบอะไร
คำถามสุดท้ายแล้วคำถามว่า
สุดท้าย
ฉีดวัคซีนเป็นไงบ้างก็หลังจาก
อันนี้คือแบบหลังจากที่ฉีดถูกไหม
ใช่หลังจากที่ฉีดมาก
โอเค อาการหลักๆหลังฉีดก็คือปวดตรงที่ฉีดนะคะ แบบปวดตรงจุดที่ฉีด
ใช่ตรงจุด
วันที่คือเหมือนแบบคืนคืนแรกคืนหลังจากที่ฉีดแล้วก็ปวดประมาณนึงแต่ว่าวันต่อมาที่ตื่นมาของพาวนะคือเหมือนแบบมันไม่ได้ปวดทั้งแขนนะคือปวดตรงนี้แต่มันปวดจนทำให้แบบขยับแบบแขนไม่ค่อยได้เหมือนสมมติเราใส่เสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยแบบแค่ยกแขนนี้ก็คือยกไม่ได้แล้วเพราะว่าเจ็บมาก
ไม่เออแต่ของเขาไม่เป็นนะของเขาแค่ปวดตรงนี้ถ้าแบบโดนก็คือเจ็บมาก
แต่ว่าเราโดนไม่ได้เลยอะมันแค่นั่งอย่างเงี้ยก็คือเจ็บมาก
ใช่ก็คือมันคือขยับออกก็ขยับออกเจ็บแล้วก็มีปวดหัว
ใช่ เหมือนแบบมึนๆหัวแล้วก็เพลียเหมือนแบบทำอะไรก็จะเหนื่อยง่ายเหนื่อยง่าย
มึนหัวมึนหัวนิดนึง ใช่ จะรู้สึกร้อนๆปะ
รู้สึกรู้สึกร้อนๆในตัวมากอะ
ใช่แต่ไม่มีไข้
แต่ว่าไม่มีไข้นะคะ แล้วก็เราไม่ได้กินยาอะไรเลยนะคะ
คือจริงๆถ้าถ้าทุกคนมีแบบอาการอะไรเงี้ยก็คือกินยาได้นะ
เขาให้กินพาราได้แต่ว่า
เราไม่ได้กิน
เราไม่ได้กินกันนะคะ
แล้วคือมันก็เป็นแค่แบบวันต่อมาวันเดียวป่ะแล้วพอแบบหลังจากนั้นก็หาย
ใช่ ก็เป็นคำถามที่เรารวบรวมมาได้ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะตอบไม่ได้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าพยายามเลือกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะตอบได้ค่ะ
ค่ะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ
กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง ยูทูบเบอร์เขาพูดกันอย่างนี้หรือเปล่าไม่เคยทำ
<laughs> เออกิ้งกิ้งกิ้ง
นั่นแหละทำอย่างนั้นนะคะทุกคน
ไปค่ะ
แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย